รอชมฝีเท้า เอสเตเวาเผยพร้อมเล่นให้เชลซี 2 ทีมรุมแย่งดิวส์บิวรี-ฮอลล์ พูม่าเซ็งคูคูทิ้งรองเท้า สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง bordinmee เรื่องเล่านะครับ ติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่องบดินทร์มีเรื่องเล่านะครับ มาวันนี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับผมก่อนจะไปเริ่มนะ ใครที่ดูชอบใจกันแต่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้กัน ฝากกด Subscribe ให้กันด้วยนะทุกคนนะ แล้วก็ในทุกๆช่องทางในทุกแพลตฟอร์มของบดินทร์มีเรื่องเล่านะ ใครยังไม่กด Follow ใครไม่กดติดตามฝากกด Follow ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็ใกล้ 12 12 แล้วนะครับผมมีสินค้าที่น่าสนใจเพียบเลยนะ กดที่คำว่า View Product ข้างล่างนี้ได้เลยนะ มีทั้งเนี่ยมีทั้งไมค์มีทั้งแว่นมีทั้งนี่หมวกเชลซีของ New Era นี่ของ New Era อย่างนี้ด้วยนะครับผมอ่ะก็ไปติดตามกันได้นะ แล้วก็เนี่ยมีไฟข้างเตียงอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีเหมือนเดิมเนี่ยอันที่บอกมาทุกวันมอฟนี่มอฟนี้ก็เป็นขาตั้งมือถือขาตั้งมือถือนะครับผมแบบพกพาได้ติดกับมือถือไปได้เลยนะ ใครสนใจก็ไปตามๆกันได้นะครับผมอ่ะ มาเข้าเรื่องของเราวันนี้กันเลยแล้วกันนะครับผมไปเริ่มกันที่ควันหลงจากเกมกับสเปอร์ก่อนแล้วกันนะครับผมก็เป็นเกมที่อย่างที่บอกนะ จุดเขาเลยนะ2ประตูแรกมันเสียจากการลื่นนี่แหละของมาร์คกูคูเรย่าใช่ป่ะแล้วสุดท้ายเนี่ยกูคูเรย่าทำไงกูคูเรย่ากูก็บอกเออกูทิ้งรองเท้าแม่งเลยแล้วพอเป็นแบบนี้เนี่ย มันเลยเป็นรายงานจาก Daily Mail นะครับผมโดยแซมบรูคนะมีการบอกว่าพูม่าเนี่ยตอนนี้กำลังเผชิญหน้ากับหายนะทางการตลาดเลยนะครับผมหลังจากที่กูคูเรย่าเนี่ยทิ้งรองเท้าเนี่ยราคา220 ปอนด์นะครับผม220 ปอนด์ที่เพิ่งออกมาเนี่ยซึ่งในเกมที่เจอกับสเปอร์เนี่ยมันทำให้แบบ มันประสบปัญหาหลายอย่างแบบโอ้โห branding เริ่มไม่ได้แล้วนะที่จริงเนี่ย เขาบอกว่ารองเท้าคู่นี้นะครับผม มีเขาเนี่ยมีคุณสมบัติ 3 อย่างเลยนะ เรื่องของการปรับตัวในการสมดุลร่างกายนะครับผมการควบคุมนะแล้วก็การเคลื่อนไหวด้วยนะครับผมเขาบอกว่าแต่ยังไงก็ตามเนี่ยคูคูเรย่าไม่แสดงคุณสมบัติเหล่านี้ออกมาเลยนะเลยเปลี่ยนไปใช้รองเท้าคู่อื่นแทนนะครับผมก็ คือถ้าสมมุติว่า ถ้าพูดตามความจริงอ่ะถ้าพูดตามความจริงคือมันผมว่ามันเป็นรองเท้าใหม่ทุกคนต้องมาปรับตัวกับรองเท้าอยู่แล้วถูกป่ะแล้วเกมนั้นอ่ะมันไม่ใช่แค่คูคูเรย่าอย่างเดียวที่มันลื่นยังมีเอนโซยังมีเนโต้ด้วยถูกป่ะเพราะฉะนั้นสภาพอากาศเนี่ยมีส่วนแล้วการที่ใส่รองเท้าใหม่แล้วมันไม่คุ้นอ่ะมันก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบโอ้โหรองเท้ามันไม่ได้แบบไม่แย่ไม่ได้ไม่ดีขนาดนั้นเลยประมาณนี้แต่มันไม่ชินซะมากกว่านะแต่อย่างเงี้ยไม่รู้ว่าเป็นดราม่าที่พูม่าแบบคิดขึ้นมาเองหรือเปล่าหรือว่ายังไงอะไรประมาณนี้แต่220 ปอนด์นี่คิดเป็นเงินนี่เกือบหมื่นเลยนะ 9,000 กว่าน่าจะเป็นตัวท็อปเลยนั่นแหละนะครับผมอ้าวใครเซียนรองเท้าแล้วก็ใครมีคู่นี้อยู่ในครอบครองแล้วเป็นยังไงลองแชร์มาดูกันหน่อยแล้วกันว่ามันแย่ขนาดนั้นเลยหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะครับผมอ่ะแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับผมโอเค ส่วนข่าวต่อไปนะครับผมไปพูดถึงคนนี้หน่อยคานี่ชูวูเมกานะครับผมอันนี้เนี่ยตีเป็นลือไปก่อนแล้วกันเป็นรายงานจากคาโชแมคคาโตนะครับผมบอกว่าคานี่ชูเมกาเนี่ยได้บรรลุข้อตกลงที่จะย้ายไปเอซีมิลานในเดือนมกรานี้แล้วด้วยเหมือนกันนะครับผมรายละเอียดเนี่ยยังไม่บอกว่าจะเป็นยืมตัวหรือว่าซื้อขาดนะแต่ตามข่าวก่อนหน้านี้เนี่ยบอกว่าน่าจะเป็นยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดซะมากกว่านะครับผมเอาก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าตลาดเปิดเนี่ยแล้วมันจะมีการพูดคุยแล้วก็ดีลนี้มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าเอารอติดตามมาต่อไปแล้วกันเพราะว่าอยู่เนี่ยก็แทบจะไม่ได้ลงอยู่แล้วสำหรับคานิชูวูมิก้านะครับผมมีข่าวอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ โอเคเอาก่อนจะไปที่ 2 ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไปด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมเป็นรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์นะก็ฟังหูไว้หูไปก่อนแล้วกันนะครับผมมีรายงานนะบอกว่าตอนนี้เนี่ยมี 2 ทีมที่ให้ความสนใจที่จะดึงคีนันดิวส์เบอรี่ฮอลเนี่ยไปร่วมทีมนะครับผมก็มีทั้งเลสเตอร์นะครับผมแล้วก็แอสตันวิลล่าเลสเตอร์นี่ก็จะเป็นทีมเดิมของดิวส์เบอรี่ฮอลด้วยนะฟุตบอลอินไซเดอร์เนี่ย บอกว่ายังไงเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยอาจจะอนุมัตินะครับผมให้ดิวส์เบอรี่ฮอลเนี่ยออกจากทีมไปในช่วงเดือนมกราที่จะมาถึงนะโดยมีทั้งเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมแล้วก็แอสตันวิลล่าเนี่ยสนใจกองกลางคนนี้อยู่ด้วยเหมือนกันเขาบอกว่าดิวส์เบอรี่ฮอลเนี่ยย้ายมาที่เชลซีจากเลสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัวประมาณ30ล้านปอนด์นะครับผมแล้วก็ประสบปัญหาในการแย่งพื้นที่ตัวจริงที่เชลซีนะครับผมทีนี้เนี่ย ด้วยการแข่งขันในตำแหน่งกองกลางที่ดุเดือดนะครับผมเชลซีเนี่ยอาจจะเลือกปล่อยดิวส์เบอรี่ฮอลเพื่อให้มีโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอมากขึ้นนะครับผมโดยมีทั้งเลสเตอร์และก็แอสตันวิลล่าเนี่ยกำลังจับตาดูสถานการณ์ของเขาอย่างใกล้ชิดนะเพื่อพิจารณาจะมาเสริมทัพในช่วงเดือนมกรานะครับผมแล้วก็ดิวส์เบอรี่ฮอลเนี่ยลงเล่นทั้งหมด 11 นัดนะทำไปได้ 1 ประตูในซีซั่นนี้นะครับผมก็ มันก็เหมือนเป็นอะไรเนาะผมเคยพูดไปแล้วดิวส์เบอรี่ฮอลเนี่ยดึงมาเหมือนกันเหนียวว่ามาเลสกาเนี่ย จะใช้ผู้เล่นของเชลซีไม่ได้ดั่งใจหรือเปล่าใช่ไหมแล้วก็ดึงดิวส์เบอรี่ฮอลมาที่อย่างน้อยรู้จักแผนแล้วก็รู้สไตล์การเล่นกันอยู่แล้วนะครับผมก็อย่างที่บอกนะเดี๋ยวรอดูแล้วกันเพราะอยู่ก็แทบจะไม่ค่อยได้ลงอ่ะแบบเล่นคอนเฟอเรนซ์เล่นบอลถ้วยอะไรประมาณอย่างนี้เนาะก็เดี๋ยวรอดูว่าตลาดมกราเนี่ยถ้าสมมุติ มีการมาทาบทามอะไรอย่างเงี้ยแล้วเชลซีจะปล่อยดิวส์เบอรี่ฮอลไปจริงๆหรือเปล่านะครับผมแต่ก็มีทั้งเลสเตอร์แล้วก็แอสตันวิลล่ามันก็ดูน่าสนใจทั้งคู่นะเลสเตอร์เนี่ยอาจจะไปแบบไปอยู่กับรูทไงแล้วก็รูทอาจจะปั้นขึ้นมาอีกทีนึงก็ได้หรือว่าแอสตันวิลล่าเนี่ย ยังได้เล่นแชมเปี้ยนลีกอยู่นะถ้าสมมติว่าไปเนี่ยมันก็อาจจะเป็น up ระดับแล้วก็ up โปรไฟล์ของตัวเองเพิ่มขึ้นไปด้วยก็ได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นรอดูกันต่อไปแล้วกันอนาคตของดิวส์เบอรี่ฮอลนะครับ โอเคเอาไปทิ้งท้ายนะครับผมกับข่าวสุดท้ายนะเกี่ยวกับเอสเตบาบิลเลียนหน่อยนะครับผมล่าสุดเนี่ยได้รางวัลนะครับผม2รางวัลเลยนะเขาบอกว่าเป็น Golden Ball นะครับผมในฐานะนักเตะยอดเยี่ยมของลีกในปี 2024 นะครับผมแล้วก็เป็นนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมนะครับผมของลีกในปี 2024 ด้วยและก็ติดทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของลีกบราซิลไปด้วยเหมือนกันนะครับผมทีนี้เนี่ยเอสเตบานะครับผมเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่คว้ารางวัล Golden Ball ในประวัติศาสตร์ฟุตบอลของบราซิลเลยด้วยซ้ำนะโอ้โห17 ปีอะยังไม่18 ปีเลยนะครับผมทีนี้เนี่ย เอสเบลนะครับเอสเบลบิลเลียนเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์นะมีการบอกว่าโอ้โหได้มีการติดต่อกับคนที่นักเตะของเชลซีนะแล้วก็มีอดีตแข้งของเชลซีอย่างเตียโกซิลบาเนี่ยให้คำแนะนำแล้วก็โอ้โหยกว่าเชลซีเนี่ยดีแค่ไหนนะครับผมเอสเบลบิลเลียนเนี่ยบอกว่าผมเนี่ยได้คุยกับพี่ใหญ่ซิลบานะครับผมหลังจากที่จบเกมล่าสุดที่เจอกันไปนะที่พาเมลัสเนี่ยเจอกับทีมของเตียโกซิลบานะครับผมและทีนี้เนี่ยเขาเนี่ยมาบอกแล้วเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยเป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยมนะและพวกเขาเนี่ยกำลังรอผมอยู่ด้วยความยินดีเลยเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงก็พี่ใหญ่ปูมาให้ขนาดนี้มัน ก็เหมือนพร้อมแหละพร้อมที่จะไปหาอยู่แล้วพร้อมที่จะมาเล่นให้ดูแล้วถูกไหมและทีนี้เนี่ย เอสเบลบิลเลียนเนี่ยยังพูดอีกนะครับผมบอกว่าได้มีการนะครับผมพูดคุยนะกับโคล พาลเมอร์นะครับผมผ่านทางอินสตาแกรมนะแล้วก็ริสเจมเนี่ยมีการบอกเขาด้วยนะบอกว่า อยากได้อะไรเนี่ยบอกมาได้เลยเดี๋ยวเตรียมไว้ให้เป็นแบบนี้ด้วยนะครับผมก็อย่างที่บอกเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะตอนนี้มันมีข่าวอยู่ว่า ก่อนหน้านี้ที่เล่าให้ฟังว่า เชลซีเนี่ยอยากจะได้เอสเบลบิลเลียนเนี่ยมาอยู่ที่ทีมเลยแล้วก็เป็นลุยสโมสรโลกด้วยกันเลยใช่ป่ะแต่ฝั่งของพาเมลัสเนี่ยอยากจะเหมือนแบบเฮ้ยขอใช้วิลเลียนในถ้วยนี้หน่อยของทีมหน่อยอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่ อย่าลืมนะว่ากูเนี่ยเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์น้องแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะดึงมามันก็ต้องเป็นเชลซีอยู่แล้วป่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าสุดท้ายเนี่ยเอสเบลบิลเลียนเนี่ยจะมาเชลซีเมื่อไหร่แต่ตามข่าวเนี่ย <coughs> เขาบอกว่า มกราเนี่ยก็น่าจะมาอยู่ที่สโมสรมาอยู่ที่คอปแฮมมาปรับตัวอะไรอย่างนี้แล้วด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้ามีข่าวอะไรเพิ่มเติมกับเอสเบลบิลเลียนเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมแล้วกันนะครับผมโอเคแล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดของบดินมีเรื่องเล่าในวันนี้นะครับผมคิดเห็นไงข่าววันนี้นะเอสเบลพร้อมที่จะเล่นให้เชลซีแล้วนะรอแล้วนะครับผมมีการพูดคุยมีการนัดแนะมีการถามไถ่มีการแบบติดต่ออะไรกับคนที่อยู่ในสโมสรไว้เรียบร้อยหมดแล้วด้วยเหมือนกันนะแล้วก็2ทีมรุมแย่งดิวส์บิวรี-ฮอลล์นะคิดเห็นยังไงปล่อยไปดีหรือเปล่าหรือเก็บไว้ยังไงเราแชร์มาดูนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายคิดว่ามันเป็นดราม่าขนาดนั้นหรือเปล่านะที่คูคูเรย่าทิ้งรองเท้าอะไรประมาณนี้หรือว่าแบบ เอ้ยใครมีรองเท้าคู่นี้อยู่ที่ตัวแล้วแบบเฮ้ยลองเล่นแล้วเป็นยังไงลองแชร์มาให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับผมคิดยังไงคลิปวันนี้ก็ทิ้งคอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมหลังคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องบดินมีเรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย